งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ถ้าไม่ใหญ่ก็ไม่ใช่โฮมโปรแล้ว ฉลองครบรอบ 1 ปีประสบการณ์ดีๆที่โฮมโปรบางนา ในโอกาสครบรอบ 1 ปีแบบนี้ เราขอส่งกลับความคุ้มค่าเพื่อคนรักบ้าน มอบเป็นของขวัญของใจ แทนคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆงานนี้โฮมโปรก็ยกขบวนพาเหรดสินค้าและบริการ พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มมาเลยสิคะลดเวอร์แบบนี้เราก็ต้องเวอร์กับสินค้าโปรโมชั่นลดตระการตา ยังมีสินค้าเรื่องบ้านรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ พร้อมโปรดีๆ และสิทธิพิเศษอีกเพียบ แถมโปรโมชั่นพิเศษจากร้านอาหารสำหรับลูกค้าโฮมโปรโดยเฉพาะช็อปเสร็จก็ลงมาจอยกันกับมื้ออาหารต่อให้แบบจุกๆ อิ่มๆ กันไปเลย อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆ ที่สาขาบางนากม.1 จะได้รู้ว่าที่พูดกันไปทุกอย่างคือความจริง ไม่มีโม้อะเห็นแบบนี้ต้องมาเราไหมนะวี รีบๆมาแบบด่วนจี๋ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 65 พิกัดโฮมโปรบางนากม.1 แค่ 10 วันเท่านั้นนะจ๊ะ